นี่นะครับ แล้วนี่ก็คือ บ้านสวนคุณยายนะครับนี่ บ้านสวนคุณยายนะครับนี่ นี่คือนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่เดินเข้ามาก็เจอเลยนะครับ นี่คือลิ้นจี่นะครับ พันค้อมนะครับนี่ นี่นะฮะ นี่นะครับต้นลิ้นจี่เลยเนาะ นี่ เยอะมากเลยนะครับ ในสวนก็มีนะครับแล้วก็นี่นี่ ว้าวนี่นะฮะ นี่นะฮะ นู่นนะครับแล้วก็มีไม่ได้มีแต่ลิ้นจี่นะครับ มีกล้วยมีอะไร มะพร้าวมี มะละกอนะครับนี่ แต่ที่ เด็ดๆเลยก็คือลิ้นจี่นะครับนี่ พันค่อม อันนี้คือคุณป้าเจ้าของสวนนะครับ พามาดูเองเลยนะครับ ขี่เข้ามาจากปากทางก็โอ้โหสองข้างทาง <laughs> เต็มไปด้วยลิ้นจี่ทั้งนั้นเลย ปีนี้เกษตรกรยิ้มออกหน่อยเนาะ <laughs> แต่แต่ช่วงถนนแถวพระรามสองไม่ค่อยมีขายนะครับ มีน้อย
อ๋อ กล้องมาแล้ว
ที่มันแบบแดงๆจัดๆเนี่ย
เป็นปูนหลัง ส่วนมากที่นี่เป็นจะเป็นปูนหลังอยู่หลายต้น
อ๋อ
เอามา
นี่ฮะกำลัง
ติด
สีสดๆกันนะครับนี่
เอาเลยชิมดิ นี่เป็นลิ้นจี่ปูนแรก
อ๋อ นี่รุ่นแรกเลยเนาะ
แรก
เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับ เนี่ยเขาก็ร่อนนะฮะ
ครับ
อืม มันก็อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขานะแบบติดฝาดหน่อยนึงแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่
นี่ครับอร่อยครับอร่อย
ถ้าไม่ติดฝาดก็ต้องอ่อนกันนี้หน่อยมันจะออกเปรี้ยว
อ่า อืม
ถ้าอ่อนกันนี้ก็ออกเปรี้ยว
อันนี้คือเอกลักษณ์ของเขาเลยมันจะต้องติดฝาดหน่อยนึง
ใช่ ถ้าติดฝาดนี่แก่
ครับผม
ถ้าไม่ติดฝาดนี่
อ่ายังไม่ได้ที่
ยังไม่ได้ที่
อ่ามันต้องติดฝาดด้วย
<laughs>
<laughs> นี่นะครับนี่เจ้าของสวน confirm เองนะว่าต้องฝาดนะครับนี่ ครับ นี่นะฮะ แล้วไปส่งที่ไหนครับเนี่ย หรือว่า
ที่มีมะขามมารับ
อ๋อมีแม่ค้าไม่มารับจากสวนเลยดีเราไม่ต้องไปส่งนี่นะ
ใช่ใช่ ครับ ก็มี นักท่องเที่ยวมาซื้อ
นี่ฮะ อืมซื้อจากสวนเลย
นะ
วันนี้นี่ กิโลครับเนี่ยที่เก็บ
ก็ยังไม่รู้ก็ได้สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ผมจะฟา
นี่นะครับ ว้าวนี่กำลังเก็บเลยนะครับนี่
มานั่นไหมเห็นไหม เนี่ยคนกินพอจะได้กินนะ
<laughs> ไม่ง่ายเลยเนาะ
ง่ายๆเลย
นี่ฮะ
ข้างข้างบนแกไหมเทียน ข้างบนนู้นแกไหม
แต่คนหักอะ
เออ
<laughs> คนหักก็แก่
ยังหักยังไม่แก่
แก่ที่ไหนยังหนุ่มอยู่เลยดูยังแข็งอยู่เลย
อยู่เสียบ้าง แกก็ขึ้นไม่ไหว แกขึ้นไม่ไหวแล้ว
นี่ฮะ
ถ่ายได้ออกไปก็ได้
นี่ฮะ
จอดนะ จอดปากไม่จอดทิ้งเลย นู่นเขาอยู่ที่ เดี๋ยวครับ ผมรู้นะ
นะครับ นี่ก็คือ สวนลิ้นจี่บ้านคุณยายนะครับ ที่ สมุทรสงครามนะครับอำเภอแควน้อยนะครับ นี่นะ โอเคนะครับ นี่นะครับและนี่ก็คือลิ้นจี่สวนบ้านคุณยายนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือลิ้นจี่สดๆจากต้นเลยนะครับนี่ นี่นะฮะ นี่นะครับนี่ วันนี้เรามาบุก สวนลิ้นจี่กันนะครับนี่ นี่นะฮะ มีส้มโอนะครับนี่ มีต้นทุเรียนด้วยนะครับนี่แล้วก็ อันนี้เป็นมะม่วงนะครับนี่ นี่ฮะ ว้าวนี่มะม่วงนี่ นี่คือมะม่วงนะครับ ลูกดกมากนะฮะ นี่นะนี่นี่ โอ้โห นี่นะ ต้องติดดินเลยนะครับนี่ลูกเต็มเลยนี่ฮะนี่ นี่นะครับ นี่คือมะม่วงครับ ว้าว ลูกห้อยกับพื้นเลยนะ นี่ฮะ ว้าว นี่นะฮะ